สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม วันนี้ก็ได้นำวัตถุมงคล เครื่องรางเป็นมีดหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ นครสวรรค์นะคะ มารีวิวให้กับทุกท่านที่รักศรัทธาในวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ มีดเล่มนี้ก็จะเป็นด้ามงาฝักไม้ ขนาดความยาวเฉพาะใบ 5 นิ้ว ยาวรวมด้ามและฝัก 9 นิ้ว เก่าธรรมชาตินะคะ ชมภายในมีดนะคะ เล่มนี้จะเป็นลายจักรนารายณ์ รวมด้ามและฝัก 9 นิ้วนะคะ พกง่าย พกพาสะดวก ต้องการทักทายมาพูดคุยเพิ่มเติมได้นะคะ หรือแอดไลน์มาได้นะคะ ที่เบอร์ 0926629665 รุจิกาญจน์นะคะ เก่าธรรมชาติ ลายจักรนารายณ์ ทักมาพูดคุยเพิ่มเติมกันได้เลย หรือแอดไลน์มาได้นะคะ ที่เบอร์ 0926629665 รุจิกาญจน์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รุจิกาญจน์เครื่องรางวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม สวัสดีค่ะ